ในเรื่องของภาพพจน์นี้นะคะจะอยู่ในเรื่องของวรรณศิลป์หรือความงามทางภาษาในระดับม.ต้นออกข้อสอบครบทุกสนามย่อยมาดูกันที่ข้อสอบสำหรับพี่ๆม.ปลาย high school ของเราออกในสองสนามสำคัญคือเพชรยอดมงกุฎม.ปลายแล้วก็โอเน็ตม.หก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโจทย์ฮิตติดดาวรายการที่จะมาวิเคราะห์เนื้อหาขาประจำที่มักนำมาออกข้อสอบวิชาภาษาไทยในสนามสำคัญต่างๆจนกลายเป็นโจทย์ฮิตที่พี่ยูต้องติดดาวให้ อี พี นี้ขอนำเสนอดาวที่ยังคงเปล่งแสงร้อนแรงเจิดจรัสอยู่ในข้อสอบวิชาภาษาไทยของเรานั่นก็คือเรื่องภาพพจน์ค่ะ ในเรื่องของภาพพจน์นี้นะคะจะอยู่ในเรื่องของวรรณศิลป์หรือความงามทางภาษาเรามาดูกันในช่วงติดดาวโจทย์ก่อนเลยว่าปรากฏอยู่ในสนามสอบไหนบ้างโอเคอ้าวถ้าพร้อมแล้วทุกคนกรูกันเข้ามาค่ะภาพพจน์ออกข้อสอบในสามระดับเลยก็จริงก็คือประถมม.ต้นแล้วก็ม.ปลายแต่ถ้าถามเจาะลึกไปที่สนามย่อยในแต่ละระดับก็จะพบว่าบางระดับไม่ออกในบางสนามนะคะอย่างเช่นเรามาดูรายละเอียดการติดดาวโจทย์ให้ในระดับประถมถ้าจะออกระดับประถมเคยเจออยู่ในข้อสอบสอบเข้ามหนึ่งโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูงซึ่งพี่ยูมีเปิดคอร์สติวเข้มและตะลุยโจทย์ภาษาไทยสอบเข้ามหนึ่งแล้วด้วยนะคะอืมนะคะส่วนในระดับโอเน็ตปหกค่ะยังไม่เคยออกข้อสอบต่อไปค่ะในระดับม.ต้นของน้องขาระดับม.ต้นออกข้อสอบครบทุกสนามย่อยสำคัญตรงนี้นะคะได้แก่ภาษาไทยเพชรยอดมงกุฎวัดความรู้ทักษะภาษาไทยในระดับประเทศนะคะถัดมาก็คือข้อสอบสอบเข้าม สี่ โรงเรียนนะคะที่มีการแข่งขันสูงและโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาก็จำเป็นจะต้องอาศัยความรู้เรื่องภาพพจน์กลวิธีการประพันธ์หรือวรรณศิลป์ด้วยและในระดับม.ต้นอีกหนึ่งสนามที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ โอเน็ตม สาม นะคะออกข้อสอบเช่นเดียวกันมาดูกันที่ข้อสอบสำหรับพี่ๆม.ปลาย high school ของเรานะคะออกในสองสนามสำคัญนั่นก็คือเพชรยอดมงกุฎม.ปลายแล้วก็โอเน็ตม หก ในขณะที่ข้อสอบวิชาสามัญถ้าน้องลองไปเปิดข้อสอบย้อนหลังดูนะคะทุกฉบับก็จะพบว่าไม่เคยออกเรื่องภาพพจน์หรือกลวิธีการประพันธ์วรรณศิลป์ไม่เคยออกเลยในสนามวิชาสามัญและนี่คือช่วงติดดาวโจทย์ให้สำหรับข้อสอบเรื่องภาพพจน์ว่าอยู่ในระดับไหนสนามไหนบ้างนั่นเอง ติดดาวโจทย์เป็นช่วงที่พี่ยูพยายามจะ สรรหานะคะ choice ใหม่ๆ คิด choice แปลกๆ หรือนะคะสิ่งที่ยังคงเน้นเอาไว้ให้เหมือนเดิมก็คือแนวโจทย์ที่เคยปรากฏในข้อสอบสนามต่างๆ แต่พี่ยูออกตัวไปหลาย อี พี แล้วนะว่าช่วงนะคะติดดาวโจทย์หรือช่วงที่ยูเก็งข้อสอบมาให้เนี้ยข้อสอบใหม่แน่นอน โดยเฉพาะใหม่ที่ choice แต่โจทย์เนี่ยอาจจะซ้ำเดิมซ้ำแนวกับข้อสอบเก่าตรงนี้ต้องทำไมอ่ะต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะคะว่าเราไม่ได้พลิกแพลงโจทย์อะไรมาก แต่พยายามจะใส่เงื่อนไขหรือไม่ก็ให้ choice ที่แตกต่างไม่เคยเจอในสนามไหนแน่นอนเนาะโอเค ข้อใดปรากฏภาพพจน์ชนิดเดียวกันกับคำประพันธ์ต่อไปนี้ เหมือนเดิมนะก็ทดโจทย์นะคะทดโจทย์ก่อนค่ะว่าปรากฏภาพพจน์โอเคเรื่องภาพพจน์ชนิดเดียวกันกับข้อความหรือคำประพันธ์ที่กำหนดมาให้นะคะลองมาดูนะคะเขาบอกว่าอะไรคุณพี่พ่างสิคราเมรุมาตรอันนี้มาจากบทนะคะนมัสการมาตาปิตุคุณและบทนมัสการอาจาริยคุณนะแต่งด้วยโครงสี่สุภาพพี่ตัดมาหนึ่งบาทคุณพี่พ่างสิครานะความยากของคำประพันธ์นี้ก็คืออยู่ที่ คำแสดงภาพพจน์หรือคำแสดงความเปรียบซึ่งบางคนอาจจะไม่คุ้นชินหรือไม่ได้ปรากฏบ่อยในคำประพันธ์ทุกเรื่องที่เราเรียนมาในระดับนะคะประถมมต้นมปลาย คุณพี่ก็คือพระคุณของพี่เราคือเราคงมีพี่น้องหลายคนน่ะนะคะสำหรับโครงบทนี้ก็คงจะพูดถึงนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะครูบาอาจารย์ซึ่งพระคุณอย่างไรกับเราคุณพี่คือพระคุณของพี่นะคะพังสิคราคำว่านะคะพังตรงนี้ทุกคน พังเป็นคำแสดงความเปรียบของภาพพจน์ชนิดที่เปรียบเทียบว่าสิ่งหนึ่งเหมือนหรือคล้ายกับสิ่งอื่นสิ่งใหม่นะอย่างนี้เป็นคำแสดงความเปรียบของภาพพจน์ประเภทอุปอะไรคะ อุปมาค่ะพังตรงนี้มีความหมายเท่ากับเหมือนนะคะมีความหมายเท่ากับเหมือนเป็นภาพพจน์แสดงการเปรียบเทียบคุณพี่คือพระคุณของพี่อุปมาหรือเหมือนเปรียบได้กับสิกขราอันนี้คือแปลคำศัพท์แล้วนะคะคำว่าสิกขราค่ะคำว่าสิกขราก็คือสิขรสิขรหรือสิงขรสิกขราสิกขรินสิขรสิงขรคำพวกนี้แปลว่าภูเขาทั้งหมดเลยนะแปลว่าภูเขานะคะเมรุมาตรก็คือเขาพระสุเมรุนะคะเอาล่ะเราได้แล้วว่าภาพพจน์ที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือภาพพจน์ประเภทอุปมานั่นเองเราไปดูว่าข้อใดปรากฏภาพพจน์ชนิดเดียวกันนะคะก็คือปรากฏภาพพจน์อุปมาช้อยหนึ่งบอกว่า เจ้าจุมพลเสด็จสงฆ์นะคะ เจ้าจุมพลเสด็จสงฆ์ก็คงจะกล่าวถึงบุคคลนะคะผู้ที่มีนะคะยศถาบรรดาศักดิ์อิสริยยศ เสด็จเนี่ยเป็นกริยาราชาศัพท์โดยปริยายก็เลยทำให้เราเดาได้ว่าเจ้าจุมพลก็จะต้องเป็นพระบรมวงศ์หรือพระอนุวงศ์แน่นอนเพราะใช้กริยาราชาศัพท์เสด็จ สงฆ์คำนี้ก็เป็นราชาศัพท์นะคะแปลว่าอาบน้ำชำระร่างกาย เพราะฉะนั้นเจ้าจุมพลเสด็จสงฆ์แปลออกแล้วว่าพระองค์ก็เสด็จหรือไปอาบน้ำนั่นเอง แล้วมีภาพพจน์อะไรไหมคะ ไม่ปรากฏภาพพจน์เลยพี่ขออนุญาตใช้เป็นเครื่องหมายเสร็จว่างว่าไม่ปรากฏภาพพจน์ เมื่อไม่ปรากฏภาพพจน์ก็จะวิเคราะห์ประเภทเดียวกันกับที่กำหนดว่าเป็นอุปมาไม่ได้ด้วย เพราะไม่ปรากฏภาพพจน์ อันนี้เราต้องกากบาททิ้งแล้วนะคะ ถัดมาค่ะไปดูที่ช้อยข้อที่สองสำอางองค์เอี่ยมเอกคำว่าสำอางไม่มีคอควายการันสะกดแบบนี้ถูกต้องแล้วนะคะผมก็สอบออกเรื่องการเขียนสะกดคำสำอางองค์เอี่ยมเอกนะคะก็หมายความว่าแต่งกายนี่ทำไมมากเลย เอี่ยมสะอาดงามละออนะคะ เพราะฉะนั้นช้อยข้อที่สองก็เห็นแล้วว่าเอ๊ะไม่เห็นจะมีภาพพจน์ใดปรากฏเลยพิวก็ใส่เป็นเซตว่างแล้วบอกว่าอ๋อเราต้องตัดช้อยที่สองทิ้งนะคะถัดมาช้อยข้อที่สามบอกว่าพักผ่องเฉกเดือนฉาย มีภาพพจน์ไหมดีมากนะบางคนบอกมีค่ะมีครับอยู่ตรงไหนเร็ว ฉลาดสุดๆน้องจะไปเจออยู่ในคำแสดงความเปรียบหรือคำแสดงภาพพจน์นั่นก็คือคำว่าเฉกเก่งมากนะคะคำว่าเฉกคำว่าเฉกตรงนี้นะคะเป็นคำแสดงภาพพจน์ประเภทอุปมานะคะมีความหมายแปลว่าเหมือนนะมีความหมายแปลว่าเหมือนพักก็คือดวงหน้าใบหน้านะคะผ่องหน้าเนี่ยผ่องมากเลยหน้าใสสว่างนะคะเฉกเดือนฉายนะหน้าผ่องนะเหมือนกับเดือนฉายก็คือพระจันทร์นะคะที่ฉายแสงนะผ่องนวลนวลผ่องนั่นเองงั้นเราได้คำตอบแล้วล่ะตอบช้อยข้อที่สามเพราะเป็นภาพพจน์ประเภทอุปมาเห็นไหมภาพพจน์ประเภทอุปมาเดียวกันเลยเห็นไหมคะงั้นเราตอบช้อยสามนะคะต่อไปช้อยข้อที่สี่ช้อยข้อที่ห้าตัดแน่นอนแหละแต่อยากรู้ว่าปรากฏภาพพจน์หรือเปล่านะคะข้อที่สี่บอกว่าภูสิทธิ์ลายล้วนเพริศภูสิทธิ์ก็คือผ้าเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะภูสิทธิ์ลายล้วนเพริศก็คือลายของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนี่งามมากเพริศเนี่ยแปลว่างามนะคะภูสิทธิ์คือผ้าหรือเสื้อผ้าเพริศเนี่ยแปลว่างามต้องแปลไหมจดนิดนึงก็ได้เนาะภูสิทธิ์เท่ากับผ้าเสื้อผ้าภูษานั่นเองนะคะเสื้อผ้าผ้า นะคะ มีลายทำไมมากเลย เพริศเพริศคำนี้แปลว่า งามนะคะ งามสวยงามโอเค choice ข้อที่สี่ก็แค่ชมลายผ้าค่ะว่าสวยงามนะคะ เสื้อผ้าอาภรณ์สวยงามไม่มีภาพพจน์ตัด choice ข้อที่สี่นะเราพยายามจะหาว่า choice ข้อที่เราตัดเนี่ยมีภาพพจน์ไหมนะถ้าไม่มีก็ตัดไปเลย ถ้ามีมันก็ต้องต่างประเภท ควรจะระบุประเภทให้ได้ด้วย choice ข้อที่ ห้า สุดท้ายค่ะ สนับเพลานะคะเฉิดลายช้อยนะคะ สนับเพลานะคะ สนับเพลาแปลว่าอะไรอ่ะสนับเพลาอ่ะเร็วติ๊กตอกให้เวลาคิด สนับเพลาแปลว่ากางอะไรนะกางเกงใช่ไหมคะสนับเพลานะคะ เปลี่ยนสีนิดนึง สนับเพลาแปลว่ากางเกงนะคะ กางเกง โอเค สนับเพลากางเกงนะคะ เฉิดลายช้อยคำว่าเฉิดลายช้อยแปลว่าอะไรคะอ๋อลายเนี่ยงดงาม เฉิดลายช้อยก็คือพูดง่ายๆก็คือชมเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอะนะคะ ว่ามีความงดงามยังไง เพราะฉะนั้นข้อที่ ห้า ก็จำเป็นจะต้องทำไมอีกแล้วแน่นอนเลยตัดทิ้งนะคะ ความจริงเราได้คำตอบนานแล้วค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าเรากำลังวิเคราะห์ดูว่า choice ที่เราตัดเนี่ย เราตัดเพราะอะไร มีเหตุผลอะไรที่ตัดมันออกไปไม่เลือกให้เสียคะแนนค่ะ โอเค และนี่คือตัวอย่างนะคะ โจทย์ที่พี่ยูติดดาวให้เป็นการเก็งข้อสอบนะคะ เก็งข้อสอบ <laughs> โอเค โอเค เป็นการเก็งข้อสอบว่านะแนวพวกนี้ออกข้อสอบบ่อยมากเลยนะจ๊ะ
คอร์สภาษาไทยมต้นรวมทุกบท สรุปเนื้อหาภาษาไทยมต้นแบบเข้มข้น จัดเต็มแบบฝึกหัดและแนวข้อสอบกว่า สามร้อย ข้อ เน้นย้ำจุดสำคัญ หลักการใช้ภาษาและแนวการวิเคราะห์วรรณคดี เพิ่มความแม่นยำด้วยเทคนิค Harmonic Memo สรุปจำเป็นทำนอง สนุกท่องเป็นจังหวะ สมัครเลยที่ we by the brain dot com และที่วีทุกสาขา